สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปที่ พระราม 3ครับ จะไปรับ bib งาน Columbia Trail Master ครับที่ระยองนะ วันนี้เขาจะให้ รับเป็นวันแรก คือใครสะดวกรับกรุงเทพก็จะเป็นวันที่ 29 ถึงวันที่ 1 ครับ ก็ไปรับได้ที่ พระราม 3 มันชื่ออะไร ROX อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้จักเนอะ เพราะปกติเวลางานโคลัมเบียเขาจะให้รับก่อนเนี่ยเขาจะให้รับที่ ร้านโคลัมเบียเซ็นทรัลเวิลด์นะ แต่ว่าปีนี้ เปลี่ยนที่ ให้ไปรับที่พระราม 3 ผมก็ไม่เคยไป ไกลขึ้นมาอีก โอ้โห รถติดด้วย เดี๋ยวก็ค่อยๆขับกันไปครับ แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวถึงที่ร้านแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีว่า มันคือที่ไหนคือร้านอะไรอะไรเงี้ย โอเค แล้วเดี๋ยวไปดู ขั้นตอนการรับ bib กันครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พระราม 3 แล้วที่ตึก SFG นี่ครับ มาที่ร้านนี้ ROX เราจะมารับ bib กันด้านในอยู่ด้านในนู้น นี่ก็มีรถ ของโคลัมเบียจอดตั้งหลายคัน ก็เปลี่ยนเป็นร้านพวกแคมปิ้ง อะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่า รับ bib ยังไง ระยะ 50 ครับ 6011 ครับ
60
11
6011ค่ะสักครู่นะคะ6011ค่ะ
ครับ
ชื่อนามสกุลถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวยังไงรบกวนเซ็นเลขบิบชื่อแล้วก็วันที่วันนี้นะคะ2 เสื้อเป็นไซส์ออก 2XL นะคะ
ใช่ครับ
2XL เรียบร้อยค่ะ สามารถเช็ครายละเอียดของบิบได้ที่เครื่องอีกหนึ่งรอบนะคะ
ได้ครับ โอเค ถูกต้องครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ได้มาแล้ว 6011 ระยะ 50 กิโลนี่ ก็มารับที่ร้าน อาจจะเป็นร้าน ROX อยู่ข้างหน้าตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่า SFG ครับ ใครมารับก็ 29 ถึง 1 นะ ก็มารับได้ก่อน ใครมารับตรงนี้ไม่ได้ก็ไปรับที่ระยองเลย โอเคไป เสร็จแล้ว รับแค่นี้ง่ายๆครับ วันนี้เราก็กลับบ้านครับ ไปแล้วไง เจอกันอีกที วันงานเลยครับ โอเค ไปครับ ตอนนี้ก็ มาถึงบ้านแล้วครับ กลับถึงบ้านได้พักนึงแล้วกินข้าวอะไรเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเรามา แกะดูกันว่าที่เราไปรับบิบเนี่ย มันมีอะไรบ้าง โอเคมาดูกันเลย ที่เห็นอยู่ก็จะมีบิบมีเสื้อแล้วก็มี เจลเนาะ ให้เจลมาด้วย Royal D รู้สึกจะให้มาประมาณ4ซองได้มั้ง ใช่อ๋อ3ซอง Royal D 3ซองแล้วก็มี น้ำมันมวยอีก1ซอง ก็มีบิบของเรา6011 50กิโล ก็มีอะไรเนี่ย มันเป็นโบรชัวร์เขาไม้แก้ว50กิโลวันที่1ตุลา วันนี้ก็อ๋อมีเข็มกลัดด้วย นี่คือเสื้อครับมาดูเสื้อกันดีกว่า เห็นแต่ในรูปเนอะเห็นเขาว่ามันก็สวยดี ก็สีสวยดีนะ เขียวเขียวลายลาย นี่แล้วก็มีเขียนว่า อะไรอะ Trail Master นี่ก็เป็นโลโก้ของเขา นี่ ด้านหลังก็เป็นสปอนเซอร์ทั้งหลายทั้งแหล่ โอเค เรียบร้อยมีอยู่แค่นี้ครับที่ทางงานเขาให้มา นี่ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ที่ไปรับบิบมาก็ มีประมาณเท่านี้ครับ วันงานวันที่ น่า16ใช่ไหม16แหละเนอะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะน่าจะ16เดือนหน้า ก็ไงเดี๋ยวก็ไปเจอกันอีกที ที่ระยองเลยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปครับสวัสดีครับ